กียรติเพชรรองคู่เอกครับระหว่างมีโชคนะครับแล้วก็เพชรศิริชัยที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ครับมวยคู่นี้ต้องบอกว่าเขาต่อยกันสนุกครับได้ลุ้นเริ่มแรกเดิมทีตั้งมาแดงต่อต่อไปต่อมาให้น้ำเงินต่อแพงซะงั้นนะครับ เล่นเอาซะทีมงานนี่ก็เสียวครับดูอัดฉีดซะก่อนครับโอ้โห อัดฉีดเป็นฟ่อนเลยครับ
เจ๋มาแม่งยังไงกูถือขากูแป๊กเลยว่ากูถือแตก
เฮ้ยจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนได้เงินแล้วจะหนีเหรอจะหนีพี่มึงเหรอ
เออ
อ่ะเป็นไงมั่งน้องวันนี้
ดีใจครับผมได้ฉีดครับ
อัดฉีดเท่าไหร่
สองแสนครับผม
สองแสนเหรอ
ครับผม
โอ้โห สุดยอดไปเลยดีกว่าต่อยต่อยกับไทยนะวันนี้นะ
ครับผม
<laughs> ดีกว่าต่อยกับไทยตรงที่ว่าได้สองแสน
ครับผม
เฮ้ยแต่วันนี้น้ำหนัก เราดูเล็กเลยเอาเอาวงอาวุธอะไรออกมา
เล็กเลยเล็ก
อ่าเราก็เลยวางแผนยังไงมั่งวันนี้
ก็มา ตู้ไปเรื่อยครับบังแล้วก็ตู้เก็บอาวุธไปเรื่อยครับผม
อืมก็เราได้เปรียบแค่เรามีความพร้อมมากกว่า
ครับผมใช่ครับ
นะครับแล้ว
การฟิตซ้อมเรา
พอหมดยกสามนี่พอมีอัดฉงอัดฉีดอะไรเข้ามามันทำอะไรให้กระกระตุ้นหัวใจเราไหม
ได้ยินก็ใจเต้นเลยครับ
คิดว่าคิดว่าโอกาสจะได้มีเยอะไหมเพราะดูแล้วสถานการณ์เราก็ไม่ค่อยสู้ดีนะตอนนั้น
ผมก็สู้พยายามสู้ให้ได้ให้เต็มที่ครับ
อืม
คอยโต้คอยไปเรื่อย
ก็ อ่าพอจบยกสี่ล่ะ
ก็ไปต่อสิบหนึ่งแล้ว
อ่ามั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้วครับ
มั่นใจแล้วว่าเอาอยู่แน่นะ
ครับผม
นะครับอ่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากครับดีใจมาก
ดีใจดีใจนะสองแสนนี่เอาไปทำอะไร
ครับผม ก็ เก็บเก็บไว้ครับเก็บไว้ให้ลูกครับ
เก็บไว้ ไม่ใช่เอาไปให้ผู้หญิงนะ
ไม่ไม่ครับไม่
นะมีแฟนยังมีโชค
ก็มีแฟนแล้วครับ
กี่คนครับ
คนหนึ่งครับคนหนึ่ง
อ๋อมีคนเดียวคนเดียวก็คนเดียวก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ครับผม
อ่ะฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อยเนาะ
ก็ขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์ครับผมทำเต็มที่ครับวันนี้
อ่ะ
ไฟต์หน้าจะให้ดีกว่านี้ครับผม
อ่ะพูดถึงคู่ชกของเราหน่อยเป็นไงบ้างเพชรศิริชัยวันนี้
ก็ก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ
ใหญ่นะก็เก่งของเขาเนาะ
เก่งก็เก่งครับ
อ่าวันนี้ขอแล้วกันนะ
ครับผม
สองแสนจ้าอ่าขอบคุณมากเนาะครับ
ขอบคุณครับ
ก็อัดฉีดสองแสนครับไปเดี๋ยวเดินไปคุยกันต่อก็ได้
ครับผม ไปซื้อกล้วยเลี้ยง
<laughs> โอ้ยสองแสนพ่อพ่อได้สุมันนี่ โอ้โหต้องบอกว่าก็ยังไงอะ ถามเขาคนเดียวไม่ได้ต้องถามคู่ต่อสู้ด้วย สวัสดีครับ เป็นยังไงวันนี้มันไปลูกไหนยังไง เราเร่งเร็วเหรอหรือว่ายังไงครับ
รอทั้งชีวิต
ยืดยืดนะครับ
อ๋อ
หมดหมด
ใช้คำว่าหมดก็ได้เพราะจริงๆเขาก็กินไป กินไปครึ่งนึงแล้ว อืมแต่ว่าคายออกมาก่อนอาจจะเพราะว่าเรื่องด้วยเรื่องของพละกำลังเนาะ อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี เราหน่อย
ขอโทษทีมงานเดชเพชรสีทองนะครับ ทำเต็มที่แล้ว
กระซิบอยากแก้มือได้ไหมน้ำหนักไหนได้ไหม
ร้อย
น้ำหนักนี้โอเคไหม
ร้อยสามห้า ร้อยสามมา
เอออันนี้สี่สิบเอ็ดเลยนะใช่ไหม ถ้าสักร้อยสามห้าน่าจะโอเค นะ ทีมงานมี
ไปมาแทนด้วย
อ๋อใช่ครับใช่ได้ยินว่าไฟนี้มาแทนเนาะเออตอนแรกเขาจะเจอกับไทย
ไทยครับ
อ่าเขาจะเจอกับไทยเราก็เข้าเวรแทน นะครับโอเคขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ใจน้ำลูกใจน้ำกลับบ้านเราเนี่ยเราเก็บไว้ไว้ใส่คือตัว ตัวสิไปได้ มึงไปสร้างเครื่องสร้างมึงเดี๋ยวว่าสองแสนนะครับหมา หรือว่ามีโศก
มีสุกมือนี้ก็มีสุกแท้เลยมือนี้
หรือว่ามีโศกลูก
เอา ขอซ้อมกัน
เฮ้ยมันมาลูกสปอร์ตแล้วมึงเว้ย สองเลยเลย ลูกสองเลยเลยแน่ มันมาเลยไม่อีกสองแสนลูกไปนาแล้วเนาะ ไปนาสองแสนลูก
โอเคครับ
ลูกสิให้สองมึงให้หนึ่งให้ ไอ้สัตว์
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศ